โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ ผมมาทำการเช่าพระหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ก็นัดกับพี่เขาไว้ ตอนนี้ก็ประมาณเวลาประมาณเกือบ2 ทุ่มแล้วเราก็ถึงสถานที่กันที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราโทรหาพี่เขาไปพร้อมกันครับ แล้วเดี๋ยวดูกันว่าผมจะได้พระอะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่ครับวันนี้ โทรหาพี่เขากันครับ
เยอะจัง
หมาจะกัดแล้วเนี่ย วางตรงนี้ได้เนาะ
โอเคครับผม
หรือตรงนั้นวางได้ไหมมันคืออะไรอะท่อเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ
ท่อท่อ
มีผ้าปูไหม
เออแล้วไม่ได้เอาถาดมา ไม่เป็นไรวางนี่แหละ ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ไม่ร่วง
เอาใหม่อีกทีนะครับ
แสดงว่าได้ราคาดีนะเนี่ย
ก็ ต่อเข้ามาได้หน่อย
นึกว่าโอจะขายคนนั้นไงก็เลยไม่ได้ถามมาตอนแรก
พี่ เขายังไม่ได้บอกเขาเลย
เอาเหรอ เพราะว่าสีเขียวจริงๆมันต้องมีอันนี้หน่อยเนาะแต่อันนี้เออถือว่าโอเคนะ
หมายถึงว่ามันจะ ล้าวใช่ไหมมันชอบกระเทาะใช่ไหม
ใช่ แต่อันนี้ไม่มีเนาะ
ลองดูอีกทีครับ
ไม่มีไม่มี แต่จริงๆผมก็ชอบนะสีเขียวอ่ะ
มันสวยคนละแบบครับแล้วแต่คนชอบ
เออ ใช่
แต่ที่เด่นเลยสีแดง
มีตรงขาเสือหน่อยหนึ่งไม่เต็ม เนี่ยลองดูตรงข้างล่าง ตรงขอบล่างมันเป็นแบบ รุ่นไหนชนะมารเหรอ
เป็นรุ่นแรกน้ำเงินครับ
อ๋อ แรงไหม
ผมว่ามันน่าจะไม่เต็มนะ
เออมันเป็นที่อะไรวะ
อาจจะลงยามาไม่เต็มแต่มันไม่ใช่รอยกระเทาะ
มันเอาออกได้ไหมเคลียร์ออกได้ไหม
เออมันเหมือนกับมันไปเกาะบนยาใช่ไหม
เออมันไม่ติดอยู่อ่ะ
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวดูอีก ไม่รู้เขียวไหนแล้ว
ไม่รู้แต่มันเหมือนมันเกาะอยู่บนยานะลองดูอีกที
เออเนี่ยการก็นั่นแหละเสียดายอยู่ถ้าไม่หลุดการก็ไม่ต่อแล้วก็คือที่ต่อมาก็ถือว่าโอ้ก็แบ่งให้แล้วไงแต่นี้มันมีตำหนิจริงๆก็
ครับครับ
ขออีกหน่อย
ได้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 
<laughs> ขออีกหน่อย โอนนะ
โอเคได้ครับผม
โอเค ถ้ามีเนื้อทองคำอ่ะบอกหน่อย อยากได้รุ่นหลักนะเอา สี่รุ่นอ่ะ ชนะโจรชนะมารมนต์ผาการเจริญพรล่าง
เดี๋ยว ที่นิยมเลยใช่ไหม
มีเท่าไหร่ลองส่งมา
ของการเรียกอะไรฮะ
อะไรเหรอ
ไอตัวที่แขวน
อ๋อ48
48
พอดีลูกค้าเขาหาแบบเลขเดี่ยวอยู่ ในนั้นนะ
ใช่ครับ
แล้วสีแดงไงผมก็ กะว่าสีแดงอ่ะมันไปได้อยู่แล้ว ก็จะมาติดตรงเขียวกับน้ำเงินแต่ว่าถ้าผมก็ไม่ได้รีบขายเท่าไหร่ก็ เดี๋ยวก็เรื่อยๆ
เรื่อยๆแต่ชุด
แต่ถ้ามีพวกอยากได้ทองคำ
ธรรมดา
ผมโอลองเช็คยอดดูพัน
เดี๋ยวสักครู่
เบาเลย โอเคนะครับวันนี้เราก็จบกับ พี่ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าผมได้พระอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวจะแพนกล้องมาให้ดูเนาะสำหรับใครที่มีวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยนะครับจะแบ่งปันให้ผมเช่าก็ส่งมาได้ที่ ID Line ด้านหน้านี้เลยครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
On my body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.